เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
10 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ม็อบยึดพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะคะขณะอีกฝั่งค่ะมวลชนเสื้อเหลืองทยอยเข้าพื้นที่ตำรวจเข้มปะทะ บรรยากาศบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะมีผู้ชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลด์และโรงเรียนสตรีวิทยามีประชาชนเดินทางมายึดพื้นที่และเริ่มตั้งเวทีปราศรัยย่อยแล้วรอมวลชนทยอยมาสมทบทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงจากภาคอีสานและชาวบ้านจากภาคใต้โดยมีนายอานนท์นำพาแกนนำคนสำคัญปราศรัยปลุกระดมมวลชนถึงเหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงเวลานัดรวมพลเพื่อยึดพื้นที่ก่อนที่ถนนสายต่างๆจะถูกปิดถูกสกัดไม่ให้ประชาชนมาร่วมชุมนุมกับคณะราษฎรค่ะขณะที่อีกฝั่งนะคะก็มีกลุ่มมวลชนที่สวมเสื้อเหลืองก็นั่งรออยู่อีกฝั่งของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเช่นกันค่ะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นขณะนี้ได้มีการวางกำลังไว้ทั้งหมดประมาณ30นายโดยใช้ตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบก่อนที่จะมีการเสริมกำลังชุดกำลังควบคุมฝูงชนมาสมทบเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยขณะการจราจรโดยรอบอย่างคล่องตัวได้ปกติมีการตั้งจุดตรวจความมั่นคงโดยสน.สำราญราชค่ะด้านกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะมีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะเพื่อรายงานสถานการณ์ด้านการข่าวให้กับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานการประชุมได้รับทราบและสั่งการขณะเดียวกันที่บริเวณด้านหลังกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะมีรถน้ำของกองอารักขาและควบคุมชุมชนและรถควบคุมผู้ต้องหาประมาณ7คันจอดรอรับคำสั่งเพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีมวลชนยกระดับการชุมนุมค่ะ ส่วนด้านการจราจรนะคะพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยค่ะว่าเบื้องต้นตำรวจยังไม่ปิดการจราจรแต่ตำรวจจะติดตามสถานการณ์การชุมนุมหากมีมวลชนจำนวนมากลงพื้นผิวการจราจรเต็มพื้นที่ทุกช่องทางนะคะจึงจะเริ่มปิดการจราจรตั้งแต่แยกคอกวัวค่ะ ขณะที่หอการค้านะคะรอดูท่าทีม็อบก่อนประเมินผลกระทบเศรษฐกิจเชื่อไม่รุนแรงยืดเยื้อ นายวชิระคูณทวีเทพผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าความเคลื่อนไหวของกลุ่มคณะราษฎรที่ประกาศชุมนุมกดดันรัฐบาลโดยมีเป้าหมายการชุมนุมใหญ่ในวันนี้นั้นสำหรับผลที่มีต่อเศรษฐกิจล่าสุดยังไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลค่ะแต่จำเป็นต้องรอดูสถานการณ์ในวันนี้ก่อนว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างจำนวนคนมากน้อยเพียงใดจะมีการปะทะกันหรือไม่รวมทั้งจะปักหลักกี่วันค่ะซึ่งหากมีความยืดเยื้อแต่ไม่มีความรุนแรงก็ไม่น่าเป็นห่วงมากแต่ถ้ายืดเยื้อแล้วมีปริมาณคนเพิ่มขึ้นมีการปะทะระหว่างผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ย่อมส่งผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นได้ ทั้งนี้นะคะส่วนตัวเชื่อว่าจะไม่มีความรุนแรงหรือว่าบุกรุกสถานที่ราชการทุกอย่างน่าจะเป็นไปในแนวทางการเหมือนการชุมนุมในครั้งที่ผ่านๆมาก็คือจบตามกำหนดการและไม่มีความรุนแรงค่ะ อาคมนะคะถือฤกษ์เวลา 8:30 น.สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงการคลังก่อนประชุมมอบนโยบายผู้บริหารระดับสูงค่ะ บรรยากาศเช้านี้ที่กระทรวงการคลังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแม้จะมีการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมไปยังทำเนียบรัฐบาลแต่บรรยากาศเป็นไปตามปกติไม่ได้มีการปิดกั้นพื้นที่กระทรวงแต่อย่างใดค่ะโดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะเมื่อเวลาประมาณ 8:30 น.นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงการคลังเพื่อถือฤกษ์งามยามดีก่อนที่จะมีการประชุมมอบนโยบายคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลังโดยประเด็นที่ต้องจับตาในการประชุมวันนี้ก็คือการมอบทิศทางการจัดเก็บรายได้งบประมาณปี 2564 รวมไปถึงยอดรายได้ของปีงบประมาณ 2563 ที่ผ่านมาค่ะรวมทั้งมาตรการต่างๆที่อาจจะมีการออกมาตรการมาเพิ่มเติม จบการเสนอข่าว 10:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.